คุณอนันตโชติชัยปรีชา เป็นชาวพิจิตร ทางบ้านมีฐานะยากจน ทำให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาเพียงป หก เคยประกอบอาชีพรับจ้างหลายอย่าง ทั้งที่บ้านเกิดและในกรุงเทพ ซึ่งทำงานอยู่หลายปี แต่ก็ยังไม่ก้าวหน้าในอาชีพเท่าไหร่นัก ในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้สมัครทำธุรกิจกับบริษัทขายตรงแห่งหนึ่ง และก็สามารถพัฒนาองค์กรได้ดี และเติบโตเร็ว สามารถประสบความสำเร็จด้วยรายได้เป็นที่น่าพอใจกับตำแหน่งที่สูงพอสมควร แต่ด้วยแผนการขายการตลาดที่ไม่สอดคล้องกับความต้องการเท่าใดนัก คุณอนันตโชติจึงได้เปลี่ยนอาชีพไปเป็นตัวแทนขายประกันชีวิต ซึ่งก็สามารถประสบความสำเร็จในเวลาไม่นานเช่นเดียวกัน แต่ก็ยังตอบโจทย์ให้กับตัวเองไม่ได้ จึงหันไปทำร้านอาหาร แต่ด้วยพิษเศรษฐกิจขาลงทำให้ร้านอาหารถึงกับล้มลง และเป็นหนี้อีกกว่า เจ็ดแสน บาท ถึงกับกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ไม่รู้จะใช้ชีวิตอย่างไร ในที่สุดจึงตัดสินใจเข้าไปฟังการอบรมของ Joy and Coin จากการแนะนำของเพื่อนดู และภาพแรกที่ได้เห็นคือความอลังการของสมาชิกกว่า สี่ร้อย คนที่นั่งฟังการอบรมอย่างตั้งใจ และยังได้พบกับดอกเตอร์สมชาย หัตถชลีละหา ผู้เปิดโอกาสให้แนวคิดการก้าวสู่เส้นทางมนุษย์เงินล้าน ในฐานะสมาชิกครอบครัว Joy and Coin ด้วยความมานะบากบั่น ขยัน อดทนต่อเนื่องสม่ำเสมอ เพียงปีเดียวทำให้ประสบความสำเร็จขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดของบริษัทถึงสองรหัส ไม่เพียงปลดหนี้กว่า เจ็ดแสน บาท ปลูกบ้านมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาทที่จังหวัดพิจิตร และบ้านอีกหลังที่นครราชสีมามูลค่ากว่า สามสิบ ล้านบาท มีรถยนต์คันที่เจ็ดคือรถเบนซ์มูลค่า ห้าล้านสี่แสน บาท ซื้อที่ดินทำสวนผลไม้และต้นยางอีกกว่า สองร้อย ไร่ที่เชียงใหม่และพิจิตร ได้ท่องเที่ยวกับบริษัทกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลก คุณอนันตโชติและคุณนิรชาชัยปรีชา มีทายาทด้วยกันสองคน ซึ่งจะเป็นผู้รับมรดกกับ Joy and Coin รุ่นต่อไป ปัจจุบันท่านทั้งสองมีรายได้อย่างต่อเนื่องเดือนละกว่าล้านบาท และยังยึดมั่นหลักห้าข้อที่ว่า ทำต่อเนื่อง สม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลาย ไม่หยุด และต้องรักษากฎระเบียบวินัย จรรยาบรรณ เป็นผู้นำ เป็นแบบอย่างที่ดี ไม่นอกกรอบของบริษัท เพื่อเติมไฟในการทำงานให้ลุกโชนอยู่เสมอ ที่สำคัญที่สุดคือ ต้องไม่ลืมว่าเรามาจากที่ไหน และต้องกล้าที่จะเดินไปสู่ความสำเร็จ อย่าประมาท อย่าลืมตัว